สวัสดีครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ มาจากสาขาวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาขอความรู้เรื่องประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ซึ่งผู้ให้ความรู้พวกเราในวันนี้นะครับคือท่านกิตติเดชสุขสารนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาคมครับสวัสดีครับท่านผอการเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ อยากถามผอนะครับว่าสถานศึกษานะครับตั้งอยู่ที่ใดแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ครับก็ โรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยานะครับตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านทุ่งขุนน้อยนะครับ ตำบลเจระเมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ซึ่งมีผมนายกิติเดชสุขสารเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสำหรับวุฒิการศึกษาผอ.จบ ปริญญาตรีการศึกษาปฐมวัย ส่วนปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษาและจบปริญญาเอกครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตการบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
แล้วทางโรงเรียนมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
สำหรับที่โรงเรียนนี้นะครับในเรื่องของจุดเด่นที่ เป็น signature ของทุ่งขุนน้อยนะครับก็ที่ได้รับรางวัลก็คือ เนี่ยครับโรงเรียนโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับก็เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ ก็ หลายๆโรงเรียนก็มาดูแลก็ก็มาดูงานที่นี่แล้วก็ที่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาของระดับปฐมวัยตอนนี้เรากำลังจะบูรณาการเข้ากับ มอนเตสซอรี่นะครับ กำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของการกีฬากีฬาเนี่ย ปีที่แล้วนักกีฬารักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนเราไปได้ แชมป์ภาคอีสานแล้วก็ได้เข้าไป ชิงแชมป์ประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ได้ลำดับที่สามมา อันนี้ก็เป็นจุดเด่น
ครับผมคำถามที่สองนะครับ การประกันคุณภาพภายนอกครับมีความสำคัญต่อการศึกษา
แน่นอนการประกันคุณภาพภายนอกนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วย ทำให้สถานศึกษาของเรานี้เกิดการตื่นตัวนะครับถ้าไม่มีการประกันเนี่ยก็จะทำให้ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยทำงานโดยไม่มีจุดขายแต่เมื่อมี การประกันภายนอกเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ทุกโรงเรียนเนี่ยต่างก็จะพัฒนามาตรฐานคุณภาพของโรงเรียนตัวเองให้เข้ากับเกณฑ์ที่เขากำหนดขึ้นมาก็ถือว่าเป็นตัวที่จะยกระดับคุณภาพของโรงเรียนก็ว่าได้
ท่านครับประกันคุณภาพภายนอกแล้วมีผลต่อสถานศึกษาเราแล้วมีผลต่อผู้เรียนอย่างไรบ้าง
อันนี้มันก็จะส่งผลเป็นขั้นตอนต่อเนื่องนะครับเมื่อโรงเรียนกำหนดเกณฑ์มาตรฐานไว้แล้วเนี่ย ผู้บริหารก็จะต้องไป นิเทศติดตามที่ครูนะครับ ว่าจะต้องดำเนิน กิจกรรมการเรียนการสอนให้ได้ตามนี้แล้วครูก็จะต้องไปเคี่ยวเข็ญนักเรียนซึ่งมันก็จะเกิดผลโดยตรงนะครับทำให้ครูเนี่ย มุ่งมั่นในการสอนแล้วสิ่งที่นักเรียนจะได้รับก็คือคุณภาพนั่นแหละมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันไปนะครับ
คำถามที่สี่นะครับคือเรามีประกันคุณภาพแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจนะครับว่ามีแล้วเนี่ยสถานศึกษาเราจะดีขึ้นจริงๆไหม
สำหรับผู้อำนวยการเองก็คิดว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดีขึ้น
ที่ที่ที่จะช่วยให้สถานศึกษาของเราเนี่ยได้พัฒนามากขึ้นแต่ ถ้าจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะต้องขึ้นอยู่ที่ครูผู้สอนอันดับหนึ่งเลยนะที่ครูผู้สอนส่วนผู้บริหารนั้นเป็นเรื่องรองลงมาผู้บริหารถ้า มีการเคี่ยวเข็ญนิเทศติดตาม ได้เป็นต่อเนื่องพวกนี้นะครับครูมีความเสียสละเอาใจใส่ต่อนักเรียนจริงๆแล้วมันก็จะส่งผล ทำให้ผู้เรียนนั้นมีคุณภาพก็จะทำให้ ได้มาตรฐานตามที่เกณฑ์สมศกำหนด
ครับผม คำถามสุดท้ายครับ ทางศึกษาเนี่ยมี แนวทางการปฏิบัติอย่างไรให้ถึงประสบความสำเร็จนะครับ
เรื่องนี้นะครับเราก็ก็จะเริ่มตั้งแต่การเขาเรียกว่าการวิเคราะห์เนาะ SWOT analysis ตอนที่ผู้อำนวยการมาอยู่โรงเรียนนี้นะครับก็จะจัดประชุมคณะครู เพื่อที่จะ ทำให้สถานศึกษาเนี่ยเดินไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ประชุมครูประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาประชุมผู้ปกครองนักเรียนจากนั้นเราก็ไปไปไปดูกับเกณฑ์เกณฑ์มาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยประกันคุณภาพภายในก่อนก่อนที่จะไปคุณภาพภายนอกนะครับส่วนคุณภาพภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของผลพลอยได้พูดตรงๆคือผลพลอยได้แต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องประกันคุณภาพภายในของเราให้ได้ก่อนนะครับถ้าโรงเรียนเรามีคุณภาพมันก็จะเข้าไปสู่เกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนด
ครับผม นะครับก็ขอขอบคุณท่านกิตติเดชนะครับศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยขอนกลางวิทยาครับมามาครับเรียนความรู้เราขอบคุณครับ
ครับครับยินดี
เราจะนำความรู้ที่ได้มาไปใช้ต่อครับขอขอบคุณครับขอบคุณครับ